สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Palm Kaiser นะครับ วันนี้ผมจะมาดูตัว trailer แอนิเมชันเรื่องกังฟูแพนด้า4นะครับ ซึ่งผมไม่คิดว่ามันจะมานะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะจบตั้งแต่ภาค3แล้ว รู้สึกว่า3 ปีแล้วนะ ตั้งแต่ภาค3มา คือไม่คิดว่ามันจะมีภาคต่ออีกอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเลยดีกว่านะครับ ว่าในภาคเนี้ยมันจะมีตัวร้ายตัวไหนอีก โอเค เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเลยดีกว่า อาจารย์ที่ฟูอาจารย์ที่ฟู
The Dragon Warrior anymore?
<laughs> เชด
You will advance to spiritual leader of the Valley of Peace. In peace.
เอ้ยบลาเบนเหรอ <laughs> โอ้ย เอ้ย โอ้โห นักรบมังกรแล้วโหดแล้ว
Peace. Necessity blaze.
<laughs>
This is not working at all.
เฮ้ย
I love
ใต้ลุงมา เชดอุ้ย
I possess the kung fu of every master villain. No one will
แบบก๊อปปี้ได้อ่ะ กิ้งก่าเหรอ ตัวร้ายเป็นกิ้งก่าเหรอภาคนี้ คาเมเลียนกิ้งก่าเนี่ย เลย
The most powerful shape-shifting sorceress, the Chameleon.
How I find
จิ้งจอกด้วยเหรอ
the chameleon?
I'm gonna lead you right to her front door. Up against an army!
เชด
We've got an army of our own.
<laughs> เอ้ย ภาคนี้น่าจะมีแบบคู่หูนะ
Crooks and
เนี่ยจิ้งจอกเนี่ยเป็นคู่หูเป็นโจรเหรอ
here. You sound Is it surprising?
Now you kids be careful of those fireworks.
<laughs>
Why should we help you?
We can take down the chameleon together.
คาเมเลียน ช่วยแหละบอสใหญ่กิ้งก่าชัวร์ ตัวกิ้งก่า
What do I know about being a spiritual leader? What is it you're holding? A cookie? You have chosen to become something more than you already are.
<laughs> เฮ้ยฮาอยู่ฮาอยู่
How should we do this? Quick and painless?
อี
Or slow and painful?
โอ้ย
You finally met your match, Chameleon.
We're not so different, you and I.
เฮ้ย สกดูด
Kick my butt.
<laughs> กอดทื่อตัวเอง กังฟูแพนด้า4 7 มีนาโรงภาพยนตร์โอ้ย ได้จบไปแล้วนะครับตัว trailer กังฟูแพนด้า4นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าน่าดูมาก <laughs> คือผมเป็นแฟนแบบดูทุกภาคคือผมไปดูในโรงภาพยนตร์ทุกภาคเลยกังฟูแพนด้า เป็นแอนิเมชันเรื่องหนึ่งที่ผมมองว่าแบบมันทั้งสนุกแล้วก็งานในตัว <laughs> ดูแล้วคือแบบสนุกอ่ะ แต่ไม่คิดว่ามันจะมีภาคต่อนะ ซึ่งในภาคนี้ มันจะมีตัวร้ายเดี๋ยวเราไปดูทีละส่วนเลยดีกว่านะอันนี้อาจารย์ชิฟูอาจารย์ชิฟู
I'm not going to be a dragon warrior anymore.
<laughs> มังกร
You will advance to spiritual
ไอ้คาถาไอ้ที่ไม้ที่ถือเนี่ยของ
Inner peace.
อาจารย์อูเกวไหมอ่ะที่เป็นเต่าอ่ะใช่ไหมวะ เอ๊ะไม่ใช่อาจารย์อูเกวเป็นไม้นี่เป็นไม้อันเนี้ยน่าเป็น
Inner peace.
เหมือนของไอ้นั้นเหมือนกันนะสีเขียวๆเหมือนกับไอ้ตัวของงัวในภาคที่3อ่ะที่มันดูดพลังมา แล้วมันเป็นเหมือน สีเขียวแบบใสๆอ่ะ คล้ายเหมือนกันนะไม้เมื่อกี้
Dinner, please. Dinner with peace. In a sesame soy glaze. This is not working at all.
<laughs> นี่ ไต้ลุงมาแล้ว <laughs> ผมบอกเลยว่าเป็นตัวร้ายที่ผมชอบที่สุดแล้วแหละในบรรดา3ภาคผมบอกเลยไต้ลุงนี่แหละ คือเป็นตัวร้ายที่ผมว่าโคตรเท่นะ แต่ไม่รู้ว่าภาคนี้จะกลับตัวเป็นแบบฝ่ายแบบ พระเอกไหมนะ แต่กลับตัวมันก็ดีอะแต่ผมว่าบทน่าจะไม่เยอะ <laughs> น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ อ่ะดูต่อ
Hello.
นี่ เย็ดโคตรเท่นี่คือเนี่ยตัวร้ายที่เป็นตัวกิ้งก่า ผมว่ามันความสามารถของมันมันน่าจะลอกเลียนแบบ คู่ต่อสู้ได้อ่ะทั้งผมว่านะทั้ง skill การต่อสู้แบบรูปร่างแบบทั้งหมดอ่ะน่าจะลอกเลียนแบบได้น่าเป็นแบบความสามารถของมันแหละ ซึ่งโกงอยู่นะ <laughs> เป็นตัวร้ายที่ถือว่าโกงอยู่
Once I possessed the kung fu of every master villain,
เช ดปี
no one would
สวนกลับอ่ะ
Question my power. Not even the great
แม้จอมยุทธนักรบมังกร
warrior. Who's that?
The most powerful shape-shifting sorceress, the Chameleon.
คามิเลียน
How do I find the chameleon?
<laughs> ก็จะมีแบบผมว่าจิ้งจอกเนี่ยแหละที่เป็นแบบคู่หู
Against an army!
ของกังฟูแพนด้าเราเนี่ย
We'll just have to get an army of our own.
What is this place?
The best crooks and criminals live here.
You're a wanted criminal.
เป็นมิจฉาชีพอ๋อเป็นโจรอย่างเนี้ยแบบ โดนตามล่า
Together.
2024 นะ
It's who I am.
อีสกัด ด้วย
What do I know about being a warrior?
<laughs> เมื่อก่อนมันใช้นิ้วใช่ไหมมันทำไมวะมันใช้นิ้วแบบดีดอะ
To become something
แต่นี่เป็นไม้เลย
you already are.
<laughs> <laughs> มันก็ยังแบบมองๆเหมือนเดิมนะ
Or slow and painful.
นี่มาเป็นแบบคู่หูอ่ะ นี่
Finally met your match, Chameleon.
We're not so different, you and I.
เชด
Skadoosh.
สกดูด <laughs> โอ้ย อย่าให้ฉายเร็วอ่ะเอ้ยแต่ฉายเดือนมีนา เอ้ยตัวนั้นช่วงวันเกิดผมพอดีเลย ดีดีดี แต่ที่ดูจากตัวอย่างนะผมก็ไม่เห็นอะไรนะน่ะไอ้ห้าผู้พิทักษ์อ่ะ หายไปไหนอ่ะ <laughs> ห้าผู้พิทักษ์หายไปไหนในตัวอย่างอ่ะมัน แต่นี่มันแค่ตัวอย่างแรกนะอาจตัว teaser ที่สองว่าอาจจะมีนะ ห้าผู้พิทักษ์อ่ะเพราะว่าทางผู้กำกับเขาได้ยืนยันแล้วว่าห้าผู้พิทักษ์ยังมีนะไม่ได้หายไปไหนแต่แค่แบบในตัวอย่างนี้เราไม่เห็นอ่ะเราไม่ได้เห็นห้าผู้พิทักษ์อ่ะ ส่วนในตัวร้ายอ่ะ เห็นทางผู้กำกับเขาก็ไม่ได้เขาก็บอกว่า คือไม่ได้กลับมาตั้งแต่ใต้ลุงนะคือ ภาคไอตัวร้ายจากภาคที่2ภาค3อ่ะที่เป็นนกยูงแล้วก็ตัวที่เป็นควายอ่ะก็กลับมาด้วยนะ นี่น่าสนใจน่าสนใจอยู่เดี๋ยวเราไปรอดูนะว่าไอ้ทั้งสองคนเนี้ยจะกลับมาได้ไงแต่เราได้เห็นใต้ลุงเลยใช่ไหมซึ่งผมเห็นใต้ลุงเนี้ยคือแบบผมโคตรดีใจอ่ะเซอร์ไพรส์สุดแล้วแหละ <laughs> เป็นตัวร้ายที่ผมโคตรชอบอ่ะ โคตรอยากดูเลย โอเคดังนั้นผมก็จบการ ดู trailer กังฟูแพนด้า4เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผมให้คะแนนอ่ะผมให้คะแนนอยู่ที่5 เต็ม 5เลยแล้วกัน คือผมชอบอยู่แล้วความชอบส่วนตัวนะผมชอบกังฟูแพนด้าอยู่แล้ว แล้วก็อีกอย่างคือ ตัวร้ายกลับมาอย่างใต้ลุงเนี่ยคือโคตรดีใจเลย <laughs> นี่ถ้าไม่มีใต้ลุงกลับมานี่ผมหักได้นะ <laughs> นี่ใต้ลุงกลับมานี่คืออย่างชอบเลย โอเค ตอนนั้นผมก็จบการดู trailer ไปเท่านี้นะครับ เพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ช่อง Palm Kaiser นะครับฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่อง Palm Kaiser หน่อยนะครับหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับการ ได้ดูตัวอย่างกังฟูแพนด้า4นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะครับแชร์ความคิดเห็นกันนะครับผม ถ้านั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ